กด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  กระมังกระมัง ไม่แวว
โอ้มันพันกันหลายอันมันเลยสู้
ไปไหนโอ้ยมาแล้วจ้า
โอ้โห
เชื่อกูไหม
ชะโดดุมากเลยนะครับที่นี่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
สูบสูบสูบ
กระสูบมาแล้วจ้าปลากินสนุกเลยนะครับ
ปะทูปะทู ปืดปืดนี่ พี่เกมพี่เกมพี่เกมเกมเกมพี่เกมเกม ตวิ่ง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  ไม่รู้ว่าวันน่ะ
ใหญ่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 
อุ้ยกระสูบ วิ่งวิ่งวิ่ง ดื้อจริงๆ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ เกมเกมเกมหมุนนี่ไหนเนี่ยหมุนหมุนนี่ไง พี่ตวิ่ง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  แล้วแล้ว โอ้ยตรงกระสูบ
อุ้ย ดงกระสูบ
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแพที่เรามาแพนี้คือแพผาภูมินะครับดูกันสิว่าตกปลาหน้าฝนจะเป็นยังไงมั่งสนุกเร้าใจไหมมีอะไรให้เราชมกันมั่งคอยติดตามกันนะครับเขาแหลมยังหวานอยู่ครับ เย้
วันนี้ฝนไม่ตก รถยนต์ถึงตลิ่งพอดีเลยครับ ทริปนี้เราถ่ายทำกันกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนพอดี ก่อนที่เราจะมา มีข่าวว่าฝนตกแรงมาก เราจึงเลือกแพที่ใกล้กับฝั่งมากที่สุดนะครับ เราจึงเลือกแพนี้ครับ แพผาภูมิ
ขออนุญาตถ่ายนะพี่ผมจะลง YouTube ครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
แต่ถ้าปลากินได้เยอะจะถ่ายลง YouTube
เป็ดพร้อมอาหารพร้อมสัมภาระพร้อม ขึ้นเรือกันเลยครับทริปนี้เรามากันสี่คนครับ จำนวนเท่าเดิม เพิ่มเติมคือความมันครับ ที่เราเลือกแพที่ใกล้ฝั่ง เนื่องจากว่าถ้าเราเจอฝนหรือพายุแรงๆ เราคงจะเอาตัวรอดแล้วขึ้นฝั่งได้ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีครับ
นี่นะครับ ปีนี้เรามาทันทุเรียน
ที่เราเลือกมากลางเดือนมิถุนายนนี้
ของใหม่นะครับ ทุเรียนให้ชิม
เนื่องจากว่าทันกับทุเรียนทองผาภูมิพอดีเลยครับ
แล้วเหยื่อปลอมป่ะ
สวนหวนประภัยของเรามีทุเรียนอร่อยมากเลยนะครับ
ว่าไงเยี่ยมมึงดูอ้าวยกนิ้วโป้เลยเยี่ยมมึงดูเยี่ยมมึงดู
น่าลองผสมเหยื่อตกปลาเป็นอย่างยิ่ง
จะล่อไปตกปลาเอี้ยงเลย เอี้ยง
ทางแพ
นี่ปลาถูก
เขาได้อ่อยลำให้เราไว้บางส่วนแล้วนะครับ
ปลาอะไรกระมัง
ส่วนเราก็เตรียมเหยื่ออ่อยมาอีกนิดหน่อย ลงเบ็ดปุ๊บ
ปลาขาวนะครับปล่อยนะครับตอนนี้
ปลาก็กินปั๊บเลยครับ แจ๋วครับแจ๋ว ปลาขนาดเล็กมาก เราจะไม่เอาไว้นะครับ
มาตั้งไกลครับ
ตกได้เราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทันที
แพผาภูมินะครับ
เพื่อให้เขาเจริญเติบโตครับ
แต่ปิ้งย่างนะครับ
ที่แพ มีเตาแก๊ส เตาถ่านให้เราใช้ฟรีเลยนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องครัวครบทุกอย่างครับ แสงสว่างใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ใช้ได้ทั้งคืนครับ ห้องน้ำสะอาดมาก แพค่อนข้างแข็งแรงและปลอดภัยพอสมควรนะครับ มีน้ำแข็งให้เราหนึ่งกระสอบฟรีอีกต่างหากครับ ค่าแพ เรามากันสี่คน สองพัน บาทครับ เฉลี่ยคนละห้าร้อยบาทไม่แพงเลยครับ เสื้อชูชีพก็มีให้เราพร้อมครับ ความปลอดภัยถือว่าดีเลย ภายในห้องนอนก็มีอุปกรณ์ครบๆเหลือๆครับ มีพัดลมให้เราหนึ่งตัวด้วย
กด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 
ส่วนปลากินเบ็ดแล้วเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยมันกดแล้วมันกดแล้วไม่ใช่กดอย่างนี้
กินสนุกครับ ไม่มีเหงา ปลาก็จะกินตลอดครับ ปลาไซส์สวยๆเราจะเก็บไว้นะครับ
ไซโลไซโลไซโล
ปลาเล็กมาก
กระมังกระมัง
หรือไซส์ไม่ค่อยสวย บางตัวเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนปลาเล็กๆ
มีกระมังกินเรื่อยๆนะครับ
จำพวกปลากระมัง
ถ่ายภาพตอนปล่อย
เราจะปล่อยครับ คืนสู่ธรรมชาติไปเลย
ปลาเขาเอ๋ยเจ้ามาเดี๋ยวเจ้าก็ถูกปล่อย ไก่ใต้น้
ระหว่างตกปลาเราก็มาทำอาหารกลางวันอาหารเย็นทานไปเรื่อยๆครับ มีความสุขในวันพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ำไม่เหรอ คนก่อนไหมเนี่ย เปิดดิคนเลย ไม่แวว เอ้ยสองตัว ไอ้ชนหน่อยชนหน่อยสองตัวงานที่ขำ
มีปลาทูด้วย
เฮ้ยนี่สองตัวครับเฮ้
ตกปลาไป ฝนก็ตั้งเขาไป แต่โชคดีครับวันนี้ฝนตกไม่แรง เราจึงได้ตกปลากันได้ตลอดครับ
มีสู้ด้วยมีสู้ด้วย
บางทีเบ็ดหนักๆอย่านึกว่าปลาใหญ่นะครับ
โอ้มันพันกันหลายอันมันเลยสู้
พันกันครับพันกันพันกันท่วมเลยครับ
ระมัง โอ้ยมาแล้วจ้า ตะเพียนคู่อีกแล้ว
ปลาทูมาอีกแล้วครับ
จังเตือจังเตือ ตีให้โดนเลยหนู โอ้โห
นานาครับ
ชะโดดุมากเลยนะครับที่นี่
แพนี้มีชะโดขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
เหลือแค่นี้
กินปลาทีขาดครึ่งเลยครับนานา
เอาเลยครับงานนี้ ชะโด โอ้โหเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
และแล้ว จิ้งจอกแห่งซองโกเลียก็มานะครับ
สูบสูบสูบ
ปลากระสูบตัวแรกของเราวันนี้มาแล้วครับ
กระสูบมาแล้วจ้า
กระสูบครับ
กระสูบมาแล้วจ้า
กระสูบตัวนี้เผอิญมากินปลาเล็กนะครับ จึงหลงติดเบ็ดเรามาครับ
กระสูบเขาแหลมตัวแรกนะครับมาแล้ว
ปลากินสนุกเลยนะครับ
ช่วงเย็นปลาก็จะกินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆกินสนุกระวังชะโดด้วยนะครับ
กินสนุกเลยนะครับ ไม่เหงาครับ มาให้ลุ้นกันตลอดเรื่อยๆเลยนะครับ
นี่นะครับวิธีการเราตกแล้วเราก็ แกะออกมาแล้วก็ ไปแล้ว
ปลาทูตัวที่สามครับ มาแล้วครับปลาทูตัวที่สาม
ปลาทูปลาทู ปลาทู
บรรยากาศยามเย็น ชิลมากเลยนะครับ สบายๆ
บรรยากาศยามเย็นครับ
ปลากินเรื่อยๆสนุกดีครับ ถ้าไม่มีปลาแปลกๆหรือปลาขนาดใหญ่อะไรให้น่าถ่าย ขออนุญาตไปจิบๆก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงกลางคืน ถ้านอนก่อน
นี
เจอกั่นพรุ่งนี้นะครับ
มาไซส์สวยเลยจ้า แจ๋วมากเลย
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
เช้านะครับหกโมงสิบห้านาทีเวลานี้นะครับ เช้าๆนะแพผาภูมินะครับ เขื่อนเขาแหลมนะครับ นำเช้าเลยนอนสลบกันหมด เรี่ยวแรงหมดนะครับนักตกปลา ดูบรรยากาศเช้าครับ
ธรรมชาติยามเช้าสดชื่นเสมอครับ ได้มาพักผ่อน ได้มาสูดอากาศดีๆ มันคือการชาร์จพลังงานที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มีเตาด้วยทำกับข้าวนะครับผัดกะเพรานะครับวันนี้มีผัดกะเพรา
ตื่นมาก็เตรียมอาหารเช้ากัน
แล้วก็ต้มยำ
ทานกาแฟกันก่อนครับ
มื้อเช้า
แล้วจะได้ตกปลากันต่อครับ
จิบกาแฟ
และแล้ว โทฟี่ของเราทริปนี้ก็มาถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตัวนี้จะเป็นปลาอะไรนะครับ ขณะนี้ เก็บเบ็ดกันให้วุ่นไปหมดเลยครับ พันกันเป็นกองเลยครับตอนนี้ เคลียร์เบ็ดเสร็จแล้ว ลากกันเข้าใต้แพเลยครับ งานนี้มีไซส์แน่นอนครับนั่นๆๆๆเป็นเงาเลยครับ เป็นเงาเลยครับ
ตัววิ่ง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  ใหญ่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 
กระสูบครับกระสูบ กระสูบไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่ครับกระสูบตัวที่สองตัวนี้มีสองโลอ่ะหนู เฮ้ยอายเขาเปล่า ดื้อจริงๆ
เวลาเหมาะสม ตัวที่สองก็ติดติดกันเลยนะครับ ตอนนี้
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
ปลากินติดติดกันเลยครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลากระสูบเหมือนเดิมนะครับ
เกมเกม เกมหมุนที่ไหนเนี่ยหมุนหมุนนี่ไง
เพราะว่า กินติดกันเหลือเกิน
เพียสวิงสวิงเพียสวิงสวิงสวิง มาแล้วมาแล้ว อุ้ยดงกระสูบ
เจอกระสูบจริงๆด้วยครับ เข้าดงกระสูบพอดีเลย
อุ้ย ดงกระสูบ โอ้โหกระสูบไซส์สวยเว้ย
ตัวที่สามก็มาสิครับ
เกมเกมมายืนใกล้ๆหน่อย
ตัวนี้รองแชมป์ไปเลยครับ
นี่ว้าวกระสูบไซส์สวยนะครับ
ส่วนปลากระมัง
กินไม่ได้นะพี่เอ้ย
ยังคงรับแขกเหมือนเดิมนะครับ กินเรื่อยๆ กินสนุกสนุกครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็คงจะต้องกลับกันแล้วนะครับ ได้เวลาก็ทานอาหารเช้ากันเอาแรงก่อนครับ เดี๋ยวจะตกกันอีกสักพักหนึ่งครับ ถ้าไม่มีอะไรมากมาย ก็คงจะต้องกลับกันแล้วนะครับ
สิบโมงครึ่งครับ กลับแล้ว happy เหมือนเดิมนะครับเขาแหลมยังหวานอยู่แพผาภูมินะครับ กับกระสูบสวยๆแล้วเจอกันใหม่นะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันบ๊ายบาย ไม่ได้มันเป็นน้ำจืด มันเป็นปลาน้ำจืดมี